อ้าว สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมช่องบอเบียร์ดัมซิ่งนะครับผม มาติดตามภารกิจนะครับ ตามหาแม็คโครเล็กให้ ป๋าเหลานะครับผม มาน้ำปลาน้ำดงเออพี่น้องเอ้ยนี่ จังไดเนาะนี่ นี่ครับเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้านี่ครับ เดินทางมา พันกว่าโลนะครับผมนี่ เขาป่าเขาดงมาในสวนทุเรียนเขาเนี่ยสวนบักพร้าว เจ้าของเขาอยู่ปะเนาะนี่
โอ้ย
โอ้โอ้ นี่ครับ โคมัสุนะครับ พี ซี ยี่สิบห้า เก๋ป่ะนี่ ใจลงมาก่อน สวัสดีครับ มาเบิ่งรถครับ
เอาแม่
สิไปแล้วบ่
ยังก็
อ๋อ
ดูมาอยู่ห้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไป
นี่ครับมาดูรถครับพี่น้อง พี ซี ยี่สิบห้า โคมัสุนะครับ control สั้นนะครับตัวนี้ ก็สภาพโอเคนะครับ นี่ ราคาแสนกว่าบาทครับ แสนปลายๆครับ นี่รอยทำงานนะครับ เดี๋ยวดูเครื่อง มีผานดันด้วยนะคนอู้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  ลูกบวก เครื่องยนต์ สามสูบนะครับ ก็มีเยิ้มนิดหน่อย รุ่นนี้ไม่รู้ว่ามีไฟฟ้าไม่มีครับใครรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะทุกคนนะ นี่ภายในก็ วี ไอ พี ครับ ตู้แอร์ไม่มีนะครับมีแต่ ตู้ผ้าเต็นท์นะครับ มาถึงแล้วไม่ต้องรอช้าครับ ไม่ต้องคุยโดนครับ สตาร์ทเครื่องเลย เป็น control สั้นนะ คือปติด มิดอีหลี มิดตีลีเลยครับ ไม่ติดครับ มีที่สตาร์ทที่อะไรหรือเปล่า ไม่ติดเลยครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงไหน เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ก่อนนะ แบตเตอรี่น่าจะอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวลองกัน แบตเตอรี่ก็ใหม่อยู่นะทุกคน นี่ แบตเตอรี่ใหม่อยู่ แต่ไม่ติด มันมีสวิตช์อะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ น่าจะแบตหมดครับ ก็ช่วงล่างดีครับคันนี้ โซ่ใบสวย บิดกุญแจเลยบ่
ฮะ นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ไง ให้แล้ว
กุญแจบิดแล้วมันมันมันบ่บ่ติดเลย แบตน่าจะหมดนะทุกคน นี่ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆเลย
ขับรถไปดู เดี๋ยวเขาดูแมคโครแมคโคร ตามตีตาม
อืม แบตใหม่เลยครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ถอดขั้วไปครับ ก็เลยสตาร์ทไม่ติดเนาะ เสียดายครับ เสียดายมาก เดี๋ยวเรามาลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวเจ้าของมาครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ ภาพดีครับ เป็นโคมัสุ พี ซี ยี่สิบห้านะครับ รุ่นไหน เอฟ ซี คนไหนรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ เพราะว่า ผมไม่ค่อย เซียนเท่าไหร่ครับ เรื่องแมคโครเล็กเนี้ยนะครับ ใครพอรู้พอ เอ่อ มีประสบการณ์นะครับ ก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า หรือว่าใครมีที่จะขาย นะครับ หรือว่าใครมีที่จะขายที่ เอ่อว่าไม่ได้ใช้นะครับ อยากแบ่งปันป๋าเหลาก็ สอบไปโทรมาได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับผม ย้ำครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับผม นี่ แมคโครพวกเอ่อยี่ห้า สามห้า สี่ห้า พวกนี้ครับ หกสิบ แต่หกสิบน่าจะแพงนะทุกคน อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่ครับ บูมอาร์มก็ ไม่แตกไม่ร้าวครับ โอเคอยู่ มีเยิ้ม คันนี้ก็มีเยิ้มบ้างครับ เพราะว่า น่าจะ ข้างล่างยังเปียกๆอยู่นะครับ น่าจะ ใช้งานบ่อยครับ ล้อเลื่อใหม่นะทุกคน เป็นล้อเลื่อใหม่ครับ ราคา แสนปลายๆนะคันนี้ น่าจะประมาณแสนแปดครับ แต่โดยรวมก็ อยากลองแค่เครื่องครับ แต่เจ้าของบอกว่า ถ้าแบตมีก็สตาร์ทได้เลยไม่ต้องเป่าหัวนะ รุ่นนี้นะนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ โต๊ะขี้ตมพี่น้องเอ้ยเบิ้ง โอ้ย ภาษาญี่ปุ่น น่าจะมาจากญี่ปุ่นเลยเลยมั้ง ไม่ธรรมดาครับ เอาเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกครั้งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบอเบียร์ ดัมซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ